ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
เห็นแต่สอพาโชคกันแล้วว่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคครับเมื่อนี้พศกาพาพี่พาน้องมาที่ วัดปู่เดือนนะครับ มาตามแนวทางงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2565 ครับ เป็นยังไงเนาะพี่น้อง หวยออกมาแล้วได้ 2-3 มื้อเนาะครับ 3 มื้อนี่เนาะครับ นี่ผู้ใดโชคดีแน่บ่เนาะพี่น้อง FC ครับพศก็ขอแสดงความดีใจกับพี่กับน้องผู้ที่โชคดีเด้อครับ ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องผู้ที่พลาดหวังในงวดที่ผ่านมาเนาะครับก็เอาไม่ครับ เมื่อนี้กับพาพี่พาน้องมากราบนมัสการปู่เดือน เลขปู่เดือนกับบุดบิดครับ แต้มเดียว แต้มเดียว 8118เนาะครับ บุดบิด ก็บ่เป็นหยังครับ ตัวเลขกะ นี่เขามีรุดครับ แต่ว่าปู่เพิ่นก็มีแนวทางฝากพี่น้องอยู่เรื่อยๆแหละครับ ตลอด ส่วนสิเป็นจังไรพี่น้องก็ตามพศมาครับ มาฟังมาเบิ่งนำกันครับ เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องที่สำคัญครับ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากทางช่องครับ
สาม
กราบนมัสการปู่
เจริญพรเด้อ
โอ้งวดที่ผ่านมาเป็นจั่งใดปู่
โยมัน
วุดวิด
วุดวิดโพดคันว่าง08ก็สิไข่แน่เนาะอันนี้มาให้ไป8118เป็นไรเนาะญาติโยมเนาะ ถ้ากันเสียเงินหลายแถวบ่เนาะ พ่อแม่พี่น้องต่างจังหวัดก็ได้เนาะเนาะก็ น่าเสียดายน้ำอยู่เสียดายน้ำอยู่ มันก็เป็นจังซั่นล่ะมีแต่วุดวิดนี่นะ เสียดายน้ำพี่น้ำน้องอยู่ดอก
วุดวิดเนาะปู่เนาะ
มันวุดวิดหลายป่านนี้ต้องงวดเด้อบัดนี้ต้องงวดเด้อ
อันนี้ให้ต้องงวดให้ปู่ไป เลขพุ่มบ่ปู่
เลขพุ่มละนี่ก็ได้
โอ้เลขพุ่มคือเก่า
เลขพุ่มคือเก่าบ่มีเลขอื่นๆดอกมีแต่เลขพุ่มละ
ปู่ไปได้มาต่องวดแล้วเนาะ
เลขพุ่ม
เป็นเลขฝันหรือไปขอเอาปู่
ขอเด้อเลขไปขอมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
เลขเข้าไปขอพุ่มเลยนะแม่
ไปขอพุ่มผลมา ว่าเลขมันคือมีนพดแท้ก็เลย เลขออกแล้วก็เลยไปขอต่อรุ่นนะ
มันใกล้ๆเคียงโพดที่
มันใกล้แล้วก็อดบ่ได้ก็เลยไปขอเพิ่นมา แล้วก็พ่อได้เว้าพี่น้องฟัง
ครับ
อันถือว่า
เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
ถือว่าถือก็ อย่าเสียใจดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันก็ซ่องบ่เห็นเนาะ
แม่นบ่มีผู้ใดเห็น
มันบ่มีผู้เห็นก็แนะแนวทางให้กันไปจังซั่นล่ะคันว่าแนวทางมันก็บ่จักแนวสิเฮ็ดเนาะ
แม่น
มันก็เลยก็มีจังซั่นล่ะงวดนี้ก็มานี่ก็มันก็มี 3ละ356ก็ละไป
356มันบ่ปู่
356 356สาว่านี่
356เลขธูปเนาะปู่เนาะ
นี่คุณ356เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อก็คงเสียยินอยู่ตี้เนาะ
ครับ
วันนี้ให้ปล่อยตองวดเลยเพิ่นว่าพ่อสัวเพิ่นก็ว่า ไงมากในเก่าของสันลาปูเพิ่นก็ว่าจังซี่เนาะ
แม่นเฮาของเฮาบ่แม่นผู้ไปเฮ็ดเลขมาเนาะ
เฮาบ่แม่นผู้ไปเฮ็ดเลขเฮ็ดเบอร์หรอกโยมพ่อโยมแม่เอ้ยแต่ว่าได้มากก็ไปขอเพิ่นว่าเลขมันคือออกสิวมินแท้ไปขอตองวดมันก็น่าก็เลยไปขอก็356นั่นล่ะเด้อจำไว้เด้อ
เห็นคักมันบ่ปู่
เห็นจนได้ซี่มือจังซี่ละนี่โอ้คืองามแท้เลข5เลข6วางซี่
เห็นจนได้ซี่มือใส่
ซี่ใส่เลยชุ่มไปน้ำกันวางคนว่ามาเห็นนี่เด้จนได้เฮ็ดป่านนี่เด้อนี่บ่ได้ตัว
ซี่ให้เพิ่นเบิ่ง
ซี่ให้เบิ่งเลยเพิ่นก็บ่เห็นคือเก่าล่ะซุ่มไปอันนี้คือเรื่องจริงอันนี้
เพิ่นไปนำเพิ่นก็บ่เห็นนี่ติปู่
บ่เห็น
ซี่ให้เบิ่งปานใดก็บ่เห็น
ซี่เบิ่งก็ว่าบ่เห็นแต่ว่างามอยู่เดี๋ยวเห็นงามจักว่างามล่ะเหมือนจักสิจังไดก็ค่อยพิจารณาลองเบิ่งก็ใกล้ๆมือมันอีกก็ค่อยเบิ่งค่อยพิจารณาอีกเด้อ
มืออาจสิมีอีกเนาะปู่เนาะบ่แน่
มันก็คือจังหวะนั้นหั่นแล้วรอบสุดท้ายมาก็ได้จังซั่นก็บอกไว้811814ไปมันก็สิวซะพ่อแม่พี่น้องก็พิจารณาเอาเด้ออย่าเสียอกเสียใจเถอะเฮ็ดจังไดก็อยากให้ได้ให้ดีไว้ทุกคนล่ะพ่อแม่พี่น้องเฮาต่างจังหวัดเบิ่งอันซ่องของพอสอพระโศกเด้ออันบางคนโทรมาว่าบ่เห็นบ่เห็นก็รีไปจังไดคือสิบ่เห็นก็บอกเบิ่งอยู่ตัวพอสอพระโศกต่างจังหวัดมันว่าบ่เห็น
เห็นเมื่อล่ะพิมพ์เข้าไปรอด
ว่าเห็นจังได
เว้นวรรคแล้วก็พาโชคครับเข้าไป YouTube เด้อครับเข้าไป YouTube
เพิ่นบอกทุนเอาเข้า YouTube ไปเลยมันสิเห็นโลด
เข้า YouTube แล้วก็ไปพิมพ์ค้นหาครับ
บอกเพิ่นอีกแน่เพิ่นโทรมาว่าบ่เห็นนี่
โอ้เข้าไป YouTube ครับกดเข้าไป YouTube กันมีเน็ตเนาะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าสอพาโชคสอเสือเว้นวรรคพ่อพานสระอาสระโอช่อสร้างพ่อควายพาโชคสอพาโชคหรือหันบ่เห็นสอพาโชคก็เห็นสอพารวยก็ได้สอพารวย Channel
จะมีอย่างสั้นล่ะเด้อ
กดเข้าไปก็เห็นดอก
นี่คือว่าน่ะ
เลขก็มีจังหวานมันบ่ปู่
มีจังหวานน่ะ356เด้อ
356
เห็นชัดเจน
ตัวเดียวโคโลเนาะปู่เนาะ
เดียวโคโลนละ
ถือก็คือถือเนาะปู่เนาะ
ถือก็คือถือก็บ่ถือก็เฮ็ดจังไดแล้ว มันเห็นมาจังซั่นนี่ จับเอาตัว
จับเอาอยู่ในนี่แหละเนาะปู่
จับเอาในหั่นละมันเฮ็ดค้างเดียวนึงบ่หลาย
เลขหางเดียวมันก็มี35ตัดออกมามันบ่
ซั่นตัว
36 56
นะอยู่ในบริเวณนี้ล่ะไป
แม่นบ่ปู่ มันสี่ดีเนาะ
จังซี่ล่ะมันตัดออกมาจังซี่
356เพราะว่าเพิ่นปู่เพิ่นเห็นตัวเดียวเนาะครับนัดนี้พ่อสอก็เลยตัดออกมาให้ ส่วนที่ เป็นรางวัลที่หนึ่งหรือจังใดอันนี้ก็บ่ฮู้ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเลขบ่มันเลขคำนวณ เป็นเลขภูมิ แต่ว่าปู่มักตัวใดเนาะเลขอยู่นี่ปู่ คิดมักในใจบ่
คิดมักอยู่แหล้ว
มักตัวใดปู่
เอาเพิ่นมักนี่ก็มัก56นี่แหละมักอยู่
โอ้มัก56เลยเอาขีดเส้นใต้56นี่แล้วคัน
มัก56นั่นแหละ
บ่แน่แล้วมันบ่ทันออกเสียเนาะ56นี่แม่นพ่อสอแม่น
มัก56เอาเพิ่นเลขซุมเบือนก็ตัวร่างตัวหยังมันไปเด้อ
ปู่มัก56เนาะ
มัก56ล่ะ แต่ต่อไปมันบ่ทันได้ออกง่ายค่อยเบิ่งไปอีกกัน
โอ้มันยังอีกหลายมื้ออยู่
เอาไว้ซื่อๆเนาะนี่
ครับ เอาอันนี้เลขของปู่เดือนเด้อครับต่องวดครับ ปู่ไปขอต่องวดได้356 35 36 56พศตัดออกมาให้ครับ หาลังเทียพี่น้องเอาไปแล้วก็บ่ตัดก็มี ซื้อตัวเดียวโคโลรอดว่าซั่นเพิ่นว่า หาลังเทียก็พลาดหวังไปถ้าถูกก็ดีไปเนาะครับ แต่ว่าก็ให้พี่น้องกลับเอาน้ำเด้อครับไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับ เลขบ่หลายตัวดอก บ่พื้นซื้อเลขเนาะพี่น้อง FC ครับถ้าเฮาจับอาจารย์ได้อาจารย์หนึ่งเฮาสิบ่เสียเงินหลาย เพราะว่าถูกก็คือถูก ผิดก็คือผิดจังซี่เนาะครับเฮาจับเอาอาจารย์เดียว อันได้ก็ถือว่า เต็มกอบเต็มกำเนาะครับพี่น้อง FC เบิ่งหลายๆอาจารย์มาเปรียบเทียบกันเบิ่งครับก็เอาแน่นอนบ่ได้เนาะแนวนี้ก็ได้ กันว่าเฮาสิมั่นใจอาจารย์เดียวก็บ่ได้เนาะปู่เนาะ แนวนี้มันก็เอาแน่นอนบ่ได้คือว่าล่ะ แต่ว่าตัวเลขงามอยู่ครับ พี่น้องเอฟซี ปู่เพิ่นได้มาต่องวดเด้อครับเนี่ย ปล่อยต่องวด งวดวังหนึ่งหัน พ.ศ. มาเอาโค้งสุดท้ายกับ 1418 เนาะปู่เนาะ กลับแล้วก็สิมี 41 81 มันมาออก 80 ซะ ก็เลยพลาดเป้าไป ปู่ก็เลยอยู่บ่ได้ ไปขออีกก็น่าว่าซั่น ปู่ว่า ปู่เพิ่นให้พรพี่น้องเฮาจักหน่อย
อ้าว
ให้โชคให้หมานเนาะปู่เนาะ
ซื้อเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้โชคให้หมาน ให้เงินไหลมา ไหลหลั่งเข้าโลดเงินก็ได้ ให้สมปรารถนาญาติโยมพ่อแม่พี่น้อง ทุกต่างจังหวัดก็ได้ ก็ไปซื้อไปเสี่ยงลองเบิ่งเด้อ เขามีหยังดอกก็มีเท่านี้แหละ เพราะว่ามันสิได้ออกอีกอยู่นะ เอาช่วงนี้ไปฟังไปเบิ่งซะกันเด้อ คือขอมาต่องวดละเลขนี่ ให้โชคให้หมาน ให้มีโชคมีลาภ ตกปีใหม่มาแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ
ครับ ให้โชคใส่ปีใหม่เนาะปู่เนาะ
เงินในหลายหลั่งเข้านำพวกเจ้ามื้อละแสนสองแสนเด้อญาติโยมเด้อ มีเท่านั้นละ
ครับ สาธุ สาธุ สรุปท้ายคลิปครับท่านผู้ชมครับ ตัวเลขแนวทางของปู่พ่อจ้ำเดือนเนาะครับ 356 ปู่เพิ่นได้มาเม็ดเดียวครับ คือ 356 แต่ทาง พ.ศ. มาตัดให้ก็คือ 35 36 56 ครับ เลขมักเลขชอบปู่ก็คือ 56 ครับ ปู่คันแข้วว่าซั่นครับ ปู่เพิ่นคันแข้วว่า โอ้ย มันคือหมิ่นแท้ว่าซั่น ให้ 18 81 มาออก 80 ปู่เลยไปขอภูมิต่องวดเลยครับ ให้พี่น้องเอฟซีเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ถ้ามักถ้าชอบก็จั่งนำไปลงทุนเด้อครับ พี่น้องเอฟซีครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับ อันนี้คือสัจธรรมครับ สำหรับคลิปนี้คือพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดี ทุกผู้ทุกคนครับ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเด้อครับ พี่น้องครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ